สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็วันนี้นะครับผมได้รถ Forza 300 นะครับเข้ามาใหม่เพิ่มอีก1คันนะครับผมคันนี้นะครับสภาพร้อนแรงแน่ๆนะครับผมตามแสงแดดที่เห็นตอนนี้เลยนะครับนี่ถ่ายกลางแจ้งเลยตอนนี้ แล้วก็คันนี้นะครับสภาพนั้นเรียกได้ว่ากิ๊บมากๆนะครับชุดสีสวยนะครับผมแล้วก็ราคาร้อนแรงแน่ๆครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม นี่คันนี้นะครับชิวหน้ายังคงเป็นชิวเดิมนะครับผมแล้วก็สีเป็นสีขาวนะครับสีเดิมตรงตามเล่มนะครับผมไฟหน้าใสเลยนะครับผม แล้วก็บังโคลนหน้านะครับรอยอะไรพวกนี้แทบจะไม่มีนะครับรถคันนี้ สีขาวนะครับจะมองเห็นตำหนิง่ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของแบบพวกสีดำนะครับผมถ้าเกิดสมมติรถล้มมานะครับตามแถบพวกนี้จะมีสีดำเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่มีสีดำนะครับผมก็แสดงว่าไม่เคยล้มมานะครับ วันนี้ผมไปไวนิดนึงนะครับถ่ายกลางแจ้งแดดร้อนแรงมากๆนะครับผม แล้วก็ไล่มาดูด้านหลังนะครับ นี่ชุดสีสวยเลยนะครับคันนี้ นี่ถ่ายกลางแดดนะครับจะได้เห็นรอยกันง่ายๆนะครับ โช้คหลังยังคงเป็นโช้คเดิมนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับเปลี่ยนยางมานะครับให้ยางดีมาเลยนะครับเป็นของ Pirelli นะครับนี่ลองดู ร่องยางก่อนนะครับยางดอกหนาเลยยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเป็นของ Pirelli นะครับ มีติดฟิล์ม ที่ไฟท้ายหลังเป็นสีดำนะครับเหมือนลมควันนะครับผม แล้วผมก็แถมกล่องชาร์จให้อีก1ใบนะครับเป็นรุ่น SH40 นะครับสามารถใส่หมวกเต็มใบได้นะครับผม แล้วก็ นี่ครับ ชุดสีด้านหลังก็สวยนะครับผม คอท่อเดิมนะครับ แล้วก็ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ใต้ท้องนะครับแทบไม่มีรอยครูดกับฟุตบาทนะครับผมนี่ ชุดสีด้านนี้ก็สวยนะครับ เมื่อกี้ให้ดูยางล้อหลังไปแล้วนะครับคราวนี้ไล่มาดูยางล้อหน้านะครับผมนี่เป็นของ Pirelli เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ลองดูที่จานเบรกนะครับจานยังคงหนาอยู่นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ระบบไฟกันนะครับผม เปิดสวิตช์ออนขึ้นมานะครับคันนี้เลขไมล์นะครับไมล์แท้ๆวิ่งไปเพียงแค่ 26,000 โลนะครับอันนี้คือไมล์แท้ๆที่มาจากเจ้าของนะครับรถที่ร้านจะไม่มีการกอบิ้วอะไรพวกนี้นะครับผมมายังไงขายแบบนั้นเลย ไฟ ABS ขึ้นพร้อมทำงานนะครับ แล้วก็ น้ำมันเต็มถัง ลองดูที่อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี่อยู่ขีดด้านล่างสุดเลยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับก่อนสตาร์ทเอามือจับคอท่อให้ดูกันเช่นเคยครับนี่เครื่องเย็นๆนะครับ สตาร์ทติดง่ายแน่นอนคันนี้ confirm เดี๋ยวดูการสตาร์ทนะครับ อ๋อ ต้องกำเบรกอีกข้างหนึ่งโอเค เดี๋ยวขอกำเบรกด้วยนะครับ แล้วฟังเสียงนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ทติดง่าย แล้วก็ลองสังเกตที่รอบเครื่องยนต์นะครับ รอบเครื่องไม่มีการแกว่งไปแกว่งมานะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องจะอุณหภูมิยังเย็นอยู่นะครับ นี่เดินเบานิ่งปกติเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มีการผ่าท่อมานะครับ อันนี้แจ้งเลยนะครับ นี่ ผ่า ท่อผ่าก็จริงนะครับ แต่เสียงจะไม่ได้ดังแว้นนะครับผม จะดังออกทุ้มๆนุ่มๆนะครับ เป็นท่อเดิมเอาไปผ่าหมกอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนคอก็ยังคงเป็นคอเดิมๆนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ที่รอบเดินเบา เดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ นี่เสียงท่อเพราะนะครับ เป็นเสียงออกแนวทุ้มๆนุ่มๆนะครับผม แล้วก็ลองดูที่วัดรอบนะครับ เนี่ยรอบเครื่องไปประมาณ 4,000 รอบเสียงจะประมาณนี้นะครับ เนี่ย 5,000 รอบ โดยรวมเสียงเรียกไว้ว่าเพราะนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเทสเรื่องของระบบไฟให้นะครับ อันนี้ผมเปิดไฟผ่าหมากนะครับ นี่นะครับ ไฟติดหมดเลยนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้ายังคงเป็นไฟไส้เดิมนะครับ เดี๋ยวผมตบไฟสูงให้ดูนะครับ อันนี้ไฟสูง ไฟต่ำ สูง ต่ำนะครับ โอเค เดี๋ยวดับเครื่องยนต์แล้วคุยเรื่องราคากันเลยนะครับ ก็ Forza คันนี้นะครับ สภาพนะครับ จะเห็นได้ว่าสภาพนั้นเรียกได้ว่านางฟ้าเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ขายราคาร้อนแรงเหมือนแสงแดดตอนนี้นะครับผม เอาไปเลยราคาพิเศษเพียงแค่ 69,900 บาทนะครับผม ราคานี้เลยสามารถมาดูรถและรับรถได้ที่เพชรเกษม 77 มาไม่ถูกนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ 0805580396 นะครับผม แล้วก็ ฝากลูกค้านะครับ เข้าไปกดติดตามแฟนเพจร้านของผมหน่อยนะครับ ใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC นะครับ เป็นเพจที่ใช้เกี่ยวกับการซื้อขายมอไซค์มือสองนะครับ ผมจะลงผลงานเอาไว้ในเพจนะครับผม และตอนนี้นะครับผมได้เปิดร้านขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งร้านนะครับ ใช้ชื่อเพจว่า MN Mobile นะครับผม เป็นเพจที่เกี่ยวกับในการซื้อขายมือถือมือสองนะครับผม ก็ถ้าเกิดหากใครสนใจที่อยากจะซื้อขายมือถือนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจนี้เลยนะครับผม แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่ต้องการจะขายรถนะครับ สามารถส่งรูปรถมาตีราคากับผมได้เลยครับ ที่ ID Line @mc 2018 นะครับผม ไงวันนี้นะครับ ก็จบการรีวิว Forza 300 ราคาร้อนแรงคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ